ครับมื้อนี้สิมาตั้งวาล์วโซนิกนะครับ เมื่อวานนี้ไปถนนลอยฟ้ามากลับมากระเดื่องดัง ฟังเสียงนะครับตั้งยามเช้าก่อนไปเฮ็ดงาน ครับตั้งกันเลยบัดนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ น็อตตัวนี้ครับ ปกติคายก็บ่ออกครับขี่ไปนั่นเรียกว่าคายออก เอาประแจขันยังบ่ออกอยู่มื้อนั้นนะ ขี่ไปถนนลอยฟ้ามื้อเดียวน็อตคายเลยแปลกอยู่ ตัวบำบัดไอเสียครับเดี๋ยวสิแกะฝาวาล์วแล้วครับบัดนี้ ใส่น็อต หกเหลี่ยมเบอร์6นี่นะครับ2ตัว ให้เดียวมาน้ำบอกนะครับมันค่อยบ่เคียงอันนี้คันได้บ่ออกถอดมือเลย ขออนุญาตเอาออกแค่ข้าวกัน ครับเอาออกไปแล้วนะครับ เห็นว่าวเห็นกระเดื่องนะครับ หมุนมากเลยครับวันนี้ ครับ หมุนมากนะครับเบอร์17ต่อไป ตัวที่นะครับเนี่ยให้ตัวที่มันตรงขีด ให้ขีดนะครับ ตัวที่บ่ครับเห็นบ่ครับ บ่โฟกัส ที่ครับแล้วก็มาขีดบน มันตรง โอเคครับ มาขยับว่าวเบิ่งมาเลย ตัวนี้มันดัง ไอเสียครับรวมหลายเลย ไอดียัง แน่นอยู่ บ่ได้ใส่ feeler gauge นะครับผมมีครับใส่มือตั้งเอาเลย ก็แล้วแต่ความชำนาญไปนะครับ อยากดีก็ตั้งเอา feeler gauge มาตั้งครับ ไอเสียขยับได้หลาย ดีแน่นอยู่ครับ ใส่ประแจเบอร์9นะครับ โซนิกเป็นประแจเบอร์9ค่าย ตัวนี้ครับตัวล็อก ก็ตั้งเลยครับ บริไทยเบิ่งนะครับ ครับตั้งแล้วก็ ขยับเบิ่งนะครับ มันก็ห้อยตัวน้อยๆก็อยู่หมุน ลองหมุนเบิ่ง ให้โยกได้ครับให้มันโยกได้นิดนึงบ่ให้มันถือว่าบ่ให้มันดังนะครับโยกได้แต่ว่าบ่ให้มันดังเกินไป บ่ดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ นี่ก็สิสตาร์ทเครื่องมือนะครับประกอบกัน ก่อนสิประกอบครับพามาเบิ่ง ตัวบำบัดไอเสียนะครับ โอ้เมาเต็มเลย มันออกมาจาก ท่อไอเสียนะครับคล้ายๆ EGR ของรถยนต์นะครับ แล้ว ซื้อ ตัวแต่งมาปิดก็ คุ้มมาใส่ตัวเก่าก่อนนะครับ บ่มีเงินเดียว <laughs> เต็มเลยครับเขามา มันขึ้นมาหูนี่นะครับ ออกมานี่ก็สิเข้า บัตรตัวนี้ก็ไปใส่ แต่รถเดิมนะครับสิมีต่อไปใส่กล่องอยู่ อันนี้อุดไว้แล้ว ใส่ฝาครอบครับขันฝาให้แน่นเลย ฝาปิด หกเหลี่ยมเบอร์6นะครับ มาฟังเสียงกันครับบัดนี้ สิเงียบบ่ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงละ เรียบร้อย